สวัสดีค่ะ จากผักกาดหอมสวีเดนนะคะ ค่ะวันนี้ผักกาดหอมจะลองเก็บหญ้าริม สระน้ำเล็กๆในสวนดูนะคะว่ามันจะ เอี่ยมได้สักเท่าไหร่ <laughs> มันเป็นหญ้าแห้งจากปีที่แล้วนะคะ ก็เอาสกูตเตอร์มา ผูก เอาสกูตเตอร์มาผูกไว้ในสวนค่ะ เขาจะได้ เดินเล่นในสวนสูดอากาศ เย็นๆ ค่ะ ก็ เราจะเก็บหญ้าแห้งออกสักหน่อยนึงเพราะว่าเดี๋ยวถ้าหญ้าใหม่มาหรือว่าดอกดอกไม้ดอกใหม่มาเราไม่เอาของเก่าออกแล้วถ้าดอกใหม่มันขึ้นมาเราก็จะ เดี๋ยวก็ไป ทำให้ ดอกใหม่หรือหญ้าใหม่ขึ้นมาหัก ขาดได้นะคะ ก็ลองดูค่ะ เห็นมันรกๆอยู่ เก็บกวาดสักหน่อยมันก็คงจะดูเอี่ยมนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ ก่อนที่ฤดู ร้อน <laughs> ก่อนที่อากาศร้อนๆจะมาถึงเราก็จะได้ปลูกผักปลูกหญ้าแทนที่จะเอา เวลา ตรงนี้ไปทำตรงนั้นเอาตรงนั้นไปทำตรงนี้ก็ค่อยๆเก็บไปค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวผักกาดหอมจะหมุน มาให้ดูว่า มันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง <laughs> นี่นะคะอยากจะได้มีดถากถาง อยากจะได้มีดถากถางจากบ้านเราจังเลยค่ะจอบก็ไม่มีเสียมก็ไม่มีที่สวีเดนน่ะนะคะผักกาดหอมเคยเอาจอบมาค่ะแต่ก็อยู่ที่เดิมค่ะที่นู่นค่ะไม่ได้เอามา มีดอันนี้ค่ะก็ ใช้ได้บ้างค่ะอาจจะ ไม่ค่อย คมสักเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะใช้ใบเลื่อยปาด ปาดหญ้าแห้งออกค่ะ นี่อันนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับกิ่งไม้มากกว่าค่ะก็ได้คราดนะคะ นี่ค่ะ บ้านเขาจะเป็นแบบเนี้ย <laughs> ค่ะก็ แปดองศานะคะจัดว่าหนาวเย็นเลยทีเดียวตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วค่ะ คุณแลมโบ้กลับมาห้าทุ่มหูยอีกแต่ว่าช่วงนี้มันก็เริ่มที่จะ อ่ามีแสงสว่างมั่งบ้างแล้วค่ะเพราะว่ามันจะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวนี่ สามโมงบ่ายสามโมงนี่ก็ มืดแล้วค่ะนี่ยังมีแสง แสงเงินแสงทองอยู่เลยค่ะบ้านเราเขาเรียกว่า ผีตากผ้าอ้อม <laughs> เอ้ยเขาเรียกอะไรนะ ผีตากผ้าอ้อมเลยค่ะ เดี๋ยวหันมาดูเจ้าสกูตเตอร์หน่อย สกูตเตอร์ อู้ ขนาดใส่หมวกสองชั้นนะคะ หูยังชาเลยค่ะ อย่างหนา นี่เสื้อเสื้อหลายชั้นเลยนะคะเนี่ย นี่ หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น โอ้โห สี่ชั้นเนี่ยทั้งหมด <laughs> เฮ้ย ฮัลโหล สกูตเตอร์ เจ้าสกูตเตอร์ ลุง ลุงสกูตเตอร์ <laughs> แหม ก็คิดว่าลุงสกูตเตอร์นี่นั่งซะ สบายเลยที่ไหนได้ล่ะ เชือกพันหลักไปไหนไม่ได้โอ้ย บางเหงาเฮ้อบะ เฮ้ย หืม เป็นไง <laughs> นี่แหละค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะเก็บแถวเนี้ย นี่นะคะ ใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ ไอ้หญ้าเฟิร์นพวกเนี้ยมันแห้งๆเนี่ยมันจะ แข็ง ผักกาดหอมใช้เลื่อยเลย <laughs> เนี่ยค่ะ หญ้าเนี้ย แข็งและเหนียว ใช้เลื่อยเลย <laughs> เลื่อยขี้เถ้อ โอ้ย ฮ่าฮ่า เห็นไหม <laughs> เขามี เขามีคาด สามเล็บเอาไว้ด้วย <laughs> คุณเลมโบ โอ้ย แสดงว่า โอ้ใช้ได้เลย <laughs> พระเจ้า <laughs> เฮ้เฮ้ ใช้ได้ใช้ได้เลยทีเดียว โอ้ อากาศขมุกขมัวแล้วนะ แสงไม่ได้แล้ว เริ่มใช้ได้ไหม <laughs> เริ่มเอี่ยม เริ่มเอี่ยม ค่ะ ตอนนี้อากาศมืดแล้วนะคะ มองไม่เห็นแล้วค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะเอาหญ้าออกไปทิ้งก่อน จากเบาๆ เดี๋ยวจะกลายเป็นหนักๆ เพราะว่าถ้าฝนตกคืนนี้ค่ะ เลยไม่ได้ <laughs> เห็นเลยว่ามันเอี่ยมไปถึงขนาดไหนค่ะ